สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้หมูนะคะ
นะ ก็เลยเอาครกน้อย
อ้าวมื้อนี้น้องหมิวสิ
เบิ่ง ผู้เฮ็ดอาหารให้กินเนี่ยค่ะมาเยี่ยมบ้าน
ตำบักหุ่งให้
เราต้องซีม
ซิมพี่น้อง
ทำกับข้าว
มาบ้านนางยักษ์ก็ได้ซิมตำมะหมี่นางยักษ์ค่ะ
คือสิเป็นตาแซ่บแห้งอยู่ดอก
โคกกัน
นางยักษ์ทำส้มตำ
เบิ่งทรงนะ
โคกน้อย
โคกผสมมานั่งยักษ์
อันพอดีว่าอันโคกอันก้อนเสือเขาบ้านไปซื้อทุกอย่าง20 บาทมา
มันก็เลยสม20นะ
ตาหักค่ะ
จาน
ป๊าป๊ากินเป็นไหมเนี่ยส้มตำ
แขนๆ
ป้าชอบ
แต่
ป้าชอบ
ปาดหายจากผักดิ
เอา
เออฝีมือนะคะต้องมาซิมมาเนี่ย
ปาด
นางยักษ์สิโชว์ฝีมือตำบักหุ่งเล่นนะ
ใส่ผงนัวหลายปะล่ะ ใส่หลาย
ก็นิดนึงอยู่ค่ะ
เอาไล่แตกเลยที
แม่นธรรมดาได้ตำบักหุ่งก็เป็นได้ยักษ์นี่
โอ้โห น่ากิน ป๊าป๊าชิมหรือยัง ชิมหรือยังป๊าป๊าน่ะ อร่อยแล้ว
พอกินเผ็ดได้ป่ะล่ะ
บ่ได้ก็ต้องได้
วันนี้เรามีแนว
ก็ได้อยู่
แม่น้องหมิวบอกว่าให้เอามะกอกน้ำฝากเจ๊หมูกับ
เออเดี๋ยวแม่จะ
แม่รัดด้วย
มะกอกน้ำอ๋อ
น้ำไป ฝากไปฝาก
นี่มะกอกน้ำ
มะกอกน้ำอยู่
แม่ฝีมือน้องหมิว
น้ำอยู่หลังบ้าน
เมื่อนั้นเอาไป
ปลูกบ่ เป็นต้นเลยบ่
เป็นต้น
เนี่ยนะคะไปเบิ่งมาอยู่หลังเต็ม
ไปเฮ็
เป็นต้น
เลย
ดพาให้ไปต่อยอยู่
เต ใส่ไปเบิ่งกันนะปลูกไว้เต
อันนี้มันบ่ดกเด้แม่เอาไปเฮ็ดบุญสองเทื่อล่ะสองสามเทื่อล่ะ
อยู่บ้านหนู
เอาไปวัด
มีสองต้น
วังยาหันมือวันที่21น่ะก็เอาไปลงเฮ็ดลง
บัดนี้มัน
มาค่ะเราจะมาเมามอยเสด็จแม่กันนะคะที่จริงแล้วทุกคนคะคือบ้านของหนูมีครัวนะคะแต่ว่าเสด็จแม่หนูดูนี่นะคะ
ใส่
เดี๋ยวเราไปดูข้างในบ้านกันนะคะก่อนจะไป
รีวิวบ้านเนาะรีวิวแม่
รีวิวแม่ก่อน นี่นะคะทุกคน
ได้กลับบ้านนะเชีย
คือบ้านหลังนี้คือเป็นบ้านที่หนูร้องเพลงหาด้วยนะคะน้ำแรงนะคะก็เลยทำ
ตั้งแต่ตอนเป็นลำซิ่งบ่ตั้งแต่
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่พี่น้องพามารีวิวบ้านน้องหมิว
แล้ว นี่นะคะเรามีครัวนะคะ เรามีครัวนะคะทุกคน
ครัว ครัวมีได้พี่น้องบุญ
เรามีครัว
มีเครื่องดูดอากาศอย่างดีแต่ว่า
แต่ว่าเรานะคะ แล้วทุกคนดูนะคะ ที่จริงแล้วโซฟาตรงนี้นะคะ
เออ
มันจะอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน
เออแล้วเพื่อน
แล้ว
เรา
ก็เอามาอยู่ตรงนี้นะคะ
เราออกมานอนนะพี่น้อง
แล้ว คือจะบอกว่า
มันมีไฟ
แม่จะพยายามทำเหมือนสารวัตรนะคะเวลาเพื่อนเพื่อนมาก็จะได้แบบว่า
เดินเป็นกว้างๆเลย
วิ่งได้นะคะนี่ยังไม่พ้อนะคะ
โอ ยนะพี่น้อง
ไม่ใช่อะไรนะคะ
เบิ่งเบิ่งมา
ก่อนหน้านี้คือตู้นี้นะคะ
อืม
ตู้นี้นะคะตู้นี้นะคะทุกคน ตู้นี้จะอยู่
ดู แล้วกันห้องดิ แล้วกันเป็นห้องเสื้อผ้าเอา
พี่หมูปกติน่ะ คือตู้นี้
อ่า
มันต้องเอาไว้อยู่ตรงนี้
เออมีพื้นที่ว่างอยู่พี่น้องเบิ่งแต่ว่าเราเอาไปไว้ข้างหน้ากันห้อง
เพื่อยัง
เอาแล้วกันห้องเป็นห้องเสื้อผ้าไงห้องแต่งตัว
แล้วค่ะ
แล้วเขา
แล้วหัว แล้วพับนี่ของแกแต่ว่าแม่หนูจะเป็นคนเก็บทุกอย่างที่เกี่ยวกับหนูตั้งแต่เด็กเก็บทุกสิ่งทุกอย่าง
เออ เออ
แล้วสิเก็บไว้ทุกอย่าง
โอ้ผ้าห่มหลายพี่น้องเบิ่ง
แม่นะคะแล้ว
เขาว่าเฮียนใดผ้าห่มหลายแต่กี้คนรวยเด้คนมีเงินแม่น
แม่นบอก ยายเฒ่าสิซื้อไว้บักค่าเขียนไปไทยมาจังซี่นะคะเพิ่นสิเก็บไว้อยู่นี่จักหยังแหน่จังซี่เพิ่นสิเก็บไว้เพื่อแขกมานอนบ้าน
อืม อืม อืม
โดยบอกเลยว่าบ้านหนูนาสาวน้อยลำเพลินโชว์มา
ผู้ใดมามื้อใดมาแสดงทางนี้เด้อพี่น้อง
พี่น้อง
เซกา
คือแม่ทำเป็นศาลาวัดไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน
มานอนพี่ได้ แม่นนอนลำเพลินโชว์นอนได้เลยพี่น้อง
แล้ว มาดูนะคะ
อันนี้เบิ่งมี rain shower อย่างดีเพิ่นเบิ่งพี่น้อง
ห้องอาบ น้ำ ห้องอาบน้ำค่ะทุกคน
อืม
มีที่อาบน้ำนะคะ ไม่ค่ะ ตักอาบค่ะ แล้วถามว่า
มินิมอลมินิมอล
แล้วถามว่าอาบไหมตรงนี้
เออ
ไม่อาบค่ะ
อาบข้างนอกเด้อ
อาบข้างนอกค่ะ
โอ้พี่น้องเบิ่งมี rain shower อย่างดีเบิ่งคุณแม่คุณ อาด
บ่อาบค่ะ แม่ไปอาบอยู่พี่ค่ะพี่น้องค่ะข้างนอกตอนทำบ้านใหม่ๆตู้เย็นนี้นะคะจะอยู่มุมนู้นนะคะมุมนู้นนะคะ
อืม
มุมตรงนู้นไกลๆนะคะ
เออแล้วก็ย้ายเข้ามาแม่นบ่
แล้วก็ย้ายไปมุมนี้แล้วก็ไปจบกันอยู่ในนั้นนะคะ
เป็นใหญ่หัว
แล้ว
บ่โลกดอกคุณแม่ได้ว่าปิดจัดสัดส่วนดี
อันคือต้องเรื่องสัดส่วนของบ้านนี้ต้องบอกเลยว่า
ยังไง ดีนะบ่มีโซฟามินิมอล
มีค่ะ
เอามีที่ โซฟามินิมอลก็มี
ทุกคนเมื่อกี้เรานั่งกินอยู่เตียงใช่ไหมคะ
เออเตียงอยู่เตียง
มานี่ค่ะ มันจะมีโต๊ะกินข้าวใช่ไหม
แม่น
โอเค จะมาทุกคนดูนะคะ ข้างหน้านี้ไม่รู้เอาไว้ทำไม
ไว้รับแขก นี่พี่น้องเบิ่ง เมื่อกี้ท่านนั่งอยู่ไสก่อน
นั่งเตียงค่ะ
รีวิว
แมวไว้ว่าข้างนอก
รีวิวบ้าน
แขกว่านั่งเตียงค่ะ
คุณแม่น่ารักค่ะพี่น้อง
คือแบบว่า อยากจะบอกว่าขันแขกไปไทยมากนั่งสิหานั่นหานี่มาฝากแบบว่า
เออ
แกจะเป็นคนชอบแบบเวลาคนมาบ้านแกจะดีใจค่ะแกจะเป็นคนดีใจต้อนรับครับสู่แขกแต่ว่าหนูอยากรีวิวแม่เจ้าของซื่อๆค่ะแบบว่า
อืม รีวิวความน่ารักของคุณแม่บ้านหลังนี้เฮ็ดแต่ตอนลำซิ่งได้จักปีแล้วก็
3 ปีค่ะ
3 ปีเนาะอืม
ก็เก็บเล็กผสมน้อย
เนี่ยค่ะพี่น้อง
ขายของด้วยรับสิ่งด้วยก็
อืม
ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วค่ะแล้วก็ขายของออนไลน์นำสินะคะไปเก็บเล็กผสม้น้อย
อืมโอ พี่น้องเบิ่ง
ที่จริงเป็นบ้านของคุณตาคุณยายหนูเลี้ยงตายายพ่อ
อ่า
แม่นค่ะเลี้ยงคุณตาคุณยายด้วย
เบิ่งไฟสวยงามมากเปิดไฟเบิ่งเปิดไฟ นี่ไฟก็สวยพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ อาดแต่ว่าคุณแม่เอาโซฟาออกไป
แล้วก็ติดโซฟามัน
แอร์นี่คือสิบ่เปิดจักเทื่อดอกเนาะ
ไม่เปิด แอร์บ้านหลังนี้นะคะ จะบอกเลยนะคะว่ารังนกไปอยู่แล้วเรียบร้อยนะคะ
อืม คุณแม่บ่เปิดนะพี่น้อง
ไม่เปิดค่ะทุกคนค่ะ แล้ว อยากจะรีวิวมากเลยนะคะ
อันนี้ห้องใครห้องน้องหมิวหรือห้องใคร
ห้องน้องสาวเล็กคนเล็กค่ะแต่ปกติจะเป็นคุณตาอยู่
อ๋อคนเล็กอ๋อ อืม
คือทุกคนมาดูนี่ค่ะ นี่
ไฟบ่ติด
นี่ค่ะ
เอ้าอันนี้มันที่นั่งอันนั้น
คู่กันกับโซฟาค่ะ
ดีตัวเพิ่นคือบ่นั่งแตกว่ะ
ไม่คือ เอามาไว้ที่นี่ทำไมก่อน
น้องคนเล็กน้องไอ้นั่นน่ะบ่ไปไหนแล้วมื้อนี้
คนเล็กสุดใช่ค่ะ
มื้อนี้ไปไสแล้วเห็นอยู่
โมแมนไปเรียนอยู่บ้านลุงมั้งคะแม่นค่ะ
หลังเวที อื
อันนี้ที่จริงจะเป็นห้องนี้จะเป็นของคุณตาคุณยาย
ม อืม
อันบัดนี้มิวก็เล่นตายายเสีย
อืม
ก็เล่นน้องสาวคนเล็กก็เลยมาอยู่
อ๋อโดนปานใดล่ะโดนปานใด
แต่ว่า ตาเพิ่งเสียปีที่แล้ว
อ๋อก็บ่โดน
แต่ว่ายายปีก่อนได้2-3 ปีแล้วค่ะยายเสีย
อืม
แต่โชคดีหน่อยคือ ตอนแกเสียแกมาเสียตอนที่หนูทำบ้านอะไรเสร็จแล้วหนูก็เลยแบบ
อืมได้ไปอยู่ได้อยู่อยู่
ใช่หนูกับใจหนูกับอุ่นว่าหนูได้ในเพิ่นได้แบบเห็นแล้วอย่างสิ่งประมาณนี้ค่ะ
อืมอืมก็ดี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 
นี่อันนี้ก็จะเป็นห้องพัก
ดีอยู่พี่น้อง นี่บ้าน
อุ้ย
อุ้ยตกใจนี่หยัง ตกใจเบิดพี่น้อง
เซ็ตโซฟาอยู่ในห้องพักค่ะทุกคน
เออ เป็นรีวิวความน่ารักของคุณแม่พี่น้องมึง
อันหนูกับว่าเข้าใจปันไดค่ะ แต่ว่า เอาไฟ
ไปบ่ติด
บอติด
นี่ค่ะเด็กคุณตาคุณยายมาค่ะสวัสดีค่ะ
นี่คุณตาคุณยายค่ะ อันนี้
นี่คุณตากับคุณยายนะคะพี่น้อง
ตากับคุณยายค่ะ อันนี้คุณยายนี่ ถือว่าเป็นคนแรก เป็นครูคนแรกที่สอนให้น้องหมิวร้องเพลงเป็นจริงๆค่ะ
อื ม
แม่
คุณตาคุณยาย คุณยายเสียก่อนบ่หรือคุณ
ยายเสียก่อน อันนี้คุณตาเพิ่งเสียเนี่ยค่ะ ปี 66เนี่ย
อืม ปี 66
ปีกายนี่
โอ้ใครอยู่ได้อยู่บ้านงามอยู่เนาะหลังงามอยู่เนาะ
แม่นค่ะ
อืม
กะถือจังหวะแบบหนูทำบ้านเสร็จพอดี เพราะว่าบ้านหลังเดิมคือ
อืมอืม
ถ้าลงมาก็คือหลังคาไปหมดเลย
อืม
แบบว่าปวกกินนะคะ
โอ้ดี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 
มันนี่หนูก็เลยเก็บเล็กผสมหน่อยก็เลยมาเฮ็ดให้เพิ่นอยู่ใหม่สินะคะ อันนี้เป็นเตียง
แต่เพิ่นมานั่ง
หนูก็บ่รู้กันว่ามันมาอยู่นี่คือกันค่ะ
รีวิว เดี๋ยว
แต่ว่า
ตกใจนึกว่าเห็น ตกใจเบิด
มันได้อยู่แล้วนะคะทุกคน
เออ
หนูก็บ่เข้าใจว่าเป็นอย่างแม่ต้องเอามาไว้ในห้องพักคือกันตอนนี้
ไปนั่งเนาะสงสัยเพิ่นสินอนเพิ่นชินจังซี่เนาะ
อันนี้จะเป็นประมาณ
ใส่ไม่รูปไม่รูปบ่ไม่รูปรูปตอนเด็กรูปตอนเด็กอันนี้รูปตอนไหน
มีรูป อันนี้ ตอนอยู่ To be number one ระดับประเทศค่ะ
อันนี้ To be number one
อยู่กับ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ ก็อยู่กับพระองค์ประมาณ3
อ๋อ
เดือนค่ะ
อ๋ออันนี้ไปทำอหย่างก็ไปอันนี้บ่
ใช่ค่ะเป็นเด็ก To be ค่ะ ก็ไปอยู่กับทูลกระหม่อมเลยค่ะ
อ๋อ
ก็เป็นประกวดคัดระดับประเทศ
อืม
ใช่ ก็เป็นเด็กในหนึ่งในนั้น แล้วก็ มีนี่รูปน้องหมิวตอนเด็ก
ไม่เห็นคือเลย ไม่เห็นคือเลย
เหมือนไหม อันนี้ก็ตอนสมัยมัธยมค่ะแต่ว่ารางวัลระดับประเทศก็จะ
หน้าไม่เปลี่ยนเลย
รับกับทูลกระหม่อมเนี่ยแหละค่ะ
หน้าบ่เปลี่ยนเลยพี่น้องนึงไป
นี่ก็อันนี้ก็รับ
รูปมีโล่พร้อมค่ะ
พลังพระราชทานอันนี้รางวัลมาสเตอร์คีย์ใช่ค่ะ
อันนี้เวที อ๋อเคย รายการน่ะ
ใช่ค่ะหนูเป็นแชมป์รายการมาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิด
อ้าว ต้องไปหาเบิ่งคลิปแล้วพี่น้อง
หนูเป็นแชมป์รายการมาสเตอร์คีย์ระดับประเทศค่ะเป็นแชมป์
ต้องไปหาดูคลิปแล้ว โอ้
คัดจาก ประมาณเกือบ2,000 คนใช่ค่ะ
2014
ใช่ค่ะ
ว้าวว้าวนี่ก็เป็นถ้วยทองเนี่ย
ใช่ที่จริงมันเยอะกว่านี้ค่ะแต่ว่ามันอยู่บ้านอีกหลัง ประมาณเกือบร้อย
อันนี้ใครเนี่ย
กว่าใบ น้องมิว
เนี่ยคือหน้าบ่คือกันเลย
ตอนผอมตอนผอมอันนั้นผอม ผอมมากตอนนั้น
เห็นตอนผอมอยู่เคยเห็นตอนผอมในเฟซ
เนียนค่ะ อันที่จริงแล้วนะคือใบเกียรติบัตรนะมันจะประมาณ100
นี่ค่ะ
กว่าใบแต่มันไม่ไหวในการเก็บนะคะแบบ
มันบ่มีหม่องเก็บเนาะ
ใช่ก็คือ
บ่มีหม่องว่าง
ส่วนมากเกียรติบัตรไม่มีอะไรเลยค่ะมีแต่ร้องเพลงประกวดร้องเพลง ก็คือเกียรติบัตรประมาณ100 กว่าใบ
แสดงว่าเป็นมาแต่โดนแล้วบ่
ใช่หนูเป็นเด็กประกวด
เหรียญเงินเหรียญทอง
ล่าประกวดร้องเพลงอะไรประมาณนี้
เลิศคักนี่แหละลำเพลินโชว์ได้ สาว ตัวยงเลย
แต่อันนี้พ่อโจไม่รู้นะคะ
บ่ฮู้มาก่อนเลยเออบ่มีคนฮู้เลยนี่บ่มีคนฮู้
อันนี้พ่อโจไม่รู้ใช่ใช่เจหมูเป็นคนแรก
ไม่มีคนรู้เลยเจ้าหมูเป็นคนแรกที่รู้นี่พี่น้อง
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบ
อันนี้ก็เวทีอันนี้นี่เดี๋ยวสิว่าหมู่เบิ่งนี่นางสาวจิรพรนันทิไลนี่
อันนี้ก็ โล่พระราชทาน
นี่พี่น้องป๊าด
นี่ก็ อันนั้นก็
สุดยอดเลยก็สิบ
อันนี้รับกับสมเด็จ พระสังฆราชค่ะใช่ หนูก็ประกวดร้องเพลงเป็นเด็กล่าประกวดอยู่แล้วมันก็เลยแบบเหมือนเป็นหมอลำที่แบบทำไมถึงลำชัดถ้อยชัดคำเพราะว่าเกิดจากการประกวดร้องเพลงพื้นฐานแต่ตกรอบนะคะเพราะว่าร้องเหมือนหมอลำ
ประสบการณ์เยอะ ประสบการณ์เยอะพี่น้องเบิ่งพี่
ค่ะ
ซีซั่น4แล้วนี่มาสเตอร์คีย์ไปหาเบิ่งคลิปกันเฮา <laughs> ว้าสุดยอดค่ะ บ่ธรรมดาเลยพี่น้อง
อันนี้แม่เก็บไว้เพราะว่าอันมันบ่มีหม่องไซนะแม่คะยายเราก็เลย
นางยักษ์ เป็นบางส่วนเป็นบางส่วน
เอาเก็บตัดแมนอันนี้แค่บางส่วนที่จริงแล้วมันมี125ใบ ก็คือ125เวทีก็ว่าได้ที่ประกวดร้องเพลง
125 เวที สุดยอด
ตั้งแต่เด็กเลยแม่จะเป็นคนเก็บ
แสดงว่ามีพรสวรรค์แต่น้อยแล้วก็แบบตามอันนี่เล่นบ่
ใช่ แมนค่ะหนูประกวดร้องเพลงตั้งแต่อยู่ป.1
โอ้
อนุบาลนี้อนุบาล2นี่เริ่มร้องเพลงแม่จินตลาได้แล้ว ใช่ค่ะ
สักท่อนนี้สักท่อน
งานดอกไฟเมืองเลยเราได้เจอกันฝากสัมพันธ์รักแน่น
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวไปปิดไฟก่อนนะ
โอ้ยพี่น้อง สุดยอดนะคะสุดยอดนี่ นี่ ว่าธรรมดาเลยพี่น้อง นางหยัก เพิ่นมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งความน่ารักของคุณแม่นะคะ
รีวิวแม่ค่ะ
<laughs> เขินแล้ว
บ้านม่วง
คุณแม่เขินละ
ม่วงว่าผิด อำเภอเซกาแม่นอำเภอเซกา
นี่นี่นี่ รังนกรังนก ปกติมันจะมีแบบกันเจ็บไหม
กันเจ็บจังไหน
อันนุ่มๆกันเจ็บไหม
อ๋อที่เป็นฟูกด้วย
ให้ตู้นอน
แม่เก็บเข้าตู้แล้ว
เออ เราคนนางหยังบะเนี่ย
ก็นั่งอันนั้นแหละ
นั่งอันนั้นแหละ
มาเด้อเจ้หมูมาเด้อเยอะมาเด้อโทรศัพท์มาน่ะ
วายอยู่ เครื่องนอกเด้อเด้อเอาก็อันนี้เครื่องหนัก ก็เด็กว่า
นางหัว
อีหลีเด้อ
นางหัวลอยอยู่
เหนียวเอาไม้ไปแมนนะเอาไม้ไปแมนไปกินนะ
คลิปหรือไลฟ์สดน่ะนะ
เจ๊หมูวันนี้หนูจะ
คลิป
แมนเลยแมนเลย
เอาอันนี้เอาไป
เสียว
ตา
โอ้บ่ไหวบ่สู้เลยมื้อละ30คลิปบ่สู้
แมนเลย